เคล็ดลับเปลี่ยนนิสัยให้เป็นสุดยอดนักบริหารเงิน สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง The Money Trick ทำงานมาก็ตั้งนาน แต่เงินเก็บยังไปไม่ถึงไหน เพราะชอบเผลอไผลจ่ายเกินงบอยู่เรื่อย แบบนี้จะทำยังไงดีล่ะ มาดูกันสิครับว่าเราจะเปลี่ยนนิสัยตัวเองยังไง ให้กลายเป็นคนรักการออม รับรองว่ามีเงินเก็บเยอะสมใจแน่ๆ โดยวิธีการดังต่อไปนี้ 1. เปลี่ยนใช้ก่อนออมเป็นออมก่อนใช้ แต่ก่อนเรามักติดภาพว่าเงินออมคือเงินที่เหลือจากการใช้จ่าย นั่นเท่ากับว่าถ้าเราใช้จนหมดก็จะไม่เหลือไว้เก็บไว้ออมเลย คราวนี้เราลองมาเปลี่ยนความคิดกันใหม่เป็นออมก่อนใช้กันบ้างดีกว่า เพียงตั้งเป้าหมายการออมเงินในแต่ละเดือนเอาไว้ พอเงินเดือนออกก็หักส่วนนี้ออกมาจากการออม แยกบัญชีเก็บไว้ทันที แล้วเงินที่เหลือจากนั้นค่อยนำไปใช้จ่าย ทำแบบนี้รับรองว่าไม่พลาดโอกาสการออมแน่ๆ 2. การกู้ยืมเงินคือการยืมเงินในอนาคตมาใช้ ลองนึกภาพดูนะครับว่าถ้าคุณสามารถเลือกทานอาหารเย็นได้มากเป็น2เท่า แต่ต้องอดมื้อเช้าของวันถัดไป คุณจะโอเคไหม การรูดบัตรเครดิตก็เช่นกัน แม้ว่าวันนี้คุณจะสามารถรูดใช้จ่ายได้อย่างสะดวกสบายมือ แต่แท้จริงแล้วมันก็คือการนำเงินของวันพรุ่งนี้มาใช้ เพราะถึงอย่างไรก็ต้องใช้คืน ถ้าเผลอรูดมากไป หรือเกิดเหตุไม่คาดฝัน ทำให้ขาดรายได้ ก็เท่ากับว่าคุณจะต้องยอมอดเพื่อใช้หนี้ รู้อย่างนี้แล้วถามใจให้ดีนะครับว่าความรับผิดชอบของเราพอไหม และพร้อมแค่ไหนที่จะรับความเสี่ยงตรงนี้ 3. รู้จักแยกแยะหนี้ดีกับหนี้พึงระวัง หนี้ไม่ใช่ผู้ร้ายเสมอไป เพราะถ้าเงินที่เรากู้ยืมมาสามารถเอามาต่อยอดสร้างกำไร สร้างความมั่นคง และสร้างอนาคต เรียกได้ว่าเป็นหนี้ดี เช่น เอามาลงทุนในธุรกิจ ซื้อบ้าน เป็นทุนการศึกษาต่อ เป็นต้น แต่ถ้าเรากู้มาเพื่อเอาไปใช้กับของฟุ่มเฟือย ความสุขระยะสั้น เกินฐานะ ใช้แล้วหมดไป อันนี้จะเรียกว่าหนี้พึงระวัง เช่น ซื้อรถหรู ทานอาหารมื้อหรู หรือซื้อสินค้าแบรนด์เนม เที่ยวต่างประเทศ เป็นต้น รู้อย่างนี้แล้ว ก่อนตัดสินใจเป็นลูกหนี้ ตอบตัวเองให้ได้ก่อนนะครับว่าเป็นหนี้ประเภทไหน ถ้าเป็นหนี้แบบหลังแล้วเราก็แนะนำว่ายั้งยั้งมือไว้หน่อยจะดีครับ 4. อย่าวางใจกับรายได้ทางเดียว แม้ว่าคุณจะมีงานประจำที่มั่นคง หรือธุรกิจที่ดูไปได้สวย ก็ไม่ควรเสี่ยงนิ่งนอนใจกับการพึ่งพารายได้ทางเดียว เพราะในอนาคตอะไรๆก็เกิดขึ้นได้ ควรมองหาลู่ทางสร้างรายได้เสริม โดยเฉพาะในยุคดิจิทัลแบบนี้ เราสามารถเปลี่ยนความถนัดเป็นเงินได้ง่ายขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการขายของออนไลน์ รับหิ้วสินค้า รับจ้างเขียนบทความ ขายภาพถ่ายออนไลน์ หรือรับแปลเอกสาร เป็นต้น 5. ความเสี่ยงต่ำผลตอบแทนสูงไม่มีอยู่จริง กฎข้อนี้สำคัญมากนะครับของการลงทุนใดๆในโลกก็คือ ผลตอบแทนแปรผันตามความเสี่ยงเสมอ เช่น การลงทุนในบัญชีออมทรัพย์ของธนาคารได้ผลตอบแทนน้อยมาก เพราะความเสี่ยงน้อย การลงทุนในสลากกินแบ่งรัฐบาล ได้ผลตอบแทนมหาศาลก็มีความเสี่ยงมหาศาลนั่นเอง หากมีใครหรือหน่วยงานไหนแอบอ้างว่ามีช่องทางการลงทุนที่มีความเสี่ยงต่ำแต่ให้ผลตอบแทนสูง ให้สงสัยไว้ก่อนเลยครับว่าไม่ชอบมาพากลแน่ๆ อาจจะเป็นพวกหลอกลวงหรือแชร์ลูกโซ่เป็นต้น เป็นยังไงกันบ้างครับ กับเคล็ดลับเปลี่ยนนิสัยให้เป็นสุดยอดนักบริหารเงิน เพียงท่อง 5 ข้อนี้ไว้ในใจ แล้วเตือนตัวเองทุกครั้งก่อนตัดสินใจเรื่องการเงิน คุณก็สามารถมีสุขภาพทางการเงินที่ดีได้ไม่ยากเลย สำหรับใครที่ชอบคลิปเกี่ยวกับเรื่องของการเงินการลงทุน หรือแรงบันดาลใจในการออมเงิน ฝากกดติดตามช่อง The Money Trick ไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ